วันนี้เป็นนิยายค่ะตัดตอนมาเขาเรียกว่า excerpts excerpt วันนี้จะเป็นเรื่องของนิยายออกแนว romance ค่ะ เรามาดูนี่เลยค่ะว่าทำไมครูถึงเอามา
She gave me a look. "Don't worry," she said. "I've spent my whole life falling in love with people who didn't love me back. It's nothing new."
She gave me a look. Don't worry, she said. I've spent my whole life falling in love with people who didn't love me back. It's nothing new. ไม่เข้าใจว่าเวลาอ่านแล้วทำไมต้องทำเสียงให้มันดูเศร้า ค่ะ เราไปคำแปลกันก่อนค่ะ She gave me a look ก็คือหล่อนให้การมองก็คือหล่อนมองตอบเข้าไป แล้วก็พูดว่า don't worry เราไม่ต้องห่วงหรอก หรือไม่เป็นไรหรอก ฉันได้ใช้ชีวิตของฉันทั้งหมด กับการตกหลุมรัก คนที่เขาไม่เคยรักฉันตอบเลย It's nothing new ก็คือมันไม่ใช่เรื่องอะไรแปลกใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงฉันชินแล้ว วงเล็บนะคะ
เข้าสู่ช่วงแกรมมากันเลยค่ะครูขอยกคำว่า have spent have บวก verb ช่องที่ สาม present perfect กริยานี้สามารถใช้กล่าวถึงอดีตได้ โอเคค่ะ มาฟังกันว่าทำไมครูถึงพูดอย่างนั้น โดยปกติแล้วเวลาเรากล่าวถึงอดีตเนี่ย เรามักจะกล่าวกันอยู่ สอง ลักษณะ หนึ่ง กล่าวด้วย past simple เป็นการกล่าวถึงอดีตในลักษณะที่เน้นว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เน้นเวลาที่ค่อนข้างชี้เฉพาะนะคะ ว่าเมื่อไหร่ แต่แบบที่สอง การกล่าวถึงลักษณะนี้เป็นการกล่าวแบบ present perfect เป็นการกล่าวถึงอดีตที่ไม่ได้ต้องการเน้นว่าเมื่อไหร่ แต่ต้องการยืนยันว่าได้ทำสิ่งนั้นไปแล้วในอดีตที่ผ่านมา ในประโยคตัวอย่างจากเรื่องนะคะ เมื่อผู้ชายถามผู้หญิงก็น่าจะได้คิดทบทวนไปในในอดีต ว่าตัวเองได้ทำอะไรมาแล้วบ้าง มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ I have lost my purse. ฉันทำกระเป๋าเงินหายไปแล้ว I have watched this series. ฉันดูซีรีส์เรื่องนี้แล้ว I have learned how to speak Chinese. ฉันเรียนวิธีการพูดภาษาจีนมาแล้ว I failed the driving test. ฉันสอบใบขับขี่รถตกอีกแล้ว นี้นักเรียนจะเห็นได้ว่ากริยา have และ verb ช่องที่ สาม นั้น ได้รวบความหมายของคำว่าได้ทำแล้ว อยู่ในตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างไรก็ตาม present perfect สามารถมีคำขยายที่แสดงถึงกรอบของเวลาได้ ค่ะ จากประโยคสีขาว present perfect ที่เรียบง่ายของเรา บางครั้งเราก็จะพบว่ามีตัวอื่นๆมาช่วยเสริมความในแง่ของกรอบของเวลาโดยประมาณ ever แปลว่าเคย never แปลว่าไม่เคย บอกเรื่องประสบการณ์ได้ three times many times บอกจำนวนครั้งเพิ่มได้ว่าทำไปแล้วกี่ครั้ง already just บอกได้ว่าทำไปเรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้ว หรือเพิ่งจะเสร็จเมื่อตะกี้นี้เอง For ten years since I was three สองวลีนี้ก็จะแปลว่าเป็นเวลา สิบ ปี ก็คือบอกช่วงเวลา บอกตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ ยกตัวอย่างเช่น I have never watched this series. เราไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้เลย I have watched this series three times. เราดูซีรีส์นี้มาแล้ว สาม ครั้ง ฉันอยู่บ้านหลังนี้มา สิบ ปีแล้ว We have lived in this house for ten years. He has just gone out. เธอมาไม่ทันเขาเพิ่งจะออกไปเอง แบบนี้นะคะ
ก็คือ verb คำว่า spend spend คู่กับการใช้เวลาหรือการใช้เงินนะคะ เพราะฉะนั้นหลัง spend เราจะต้องบอกว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ไปทำอะไร ใช้เวลาไปเท่าไหร่ไปทำอะไร เช่นตัวละครในเรื่อง spend my whole life ใช้เวลาของฉันทั้งชีวิต นั่นก็คือ meaning ของเวลา ไปทำอะไร การทำอะไรเราจะเติมด้วย verb เติม ing ครูใช้เวลา สาม นาทีสอน present perfect ก็จะพูดว่า I have spent three minutes teaching about present perfect. ฉันใช้เงิน สามพัน บาท ซื้อหนังสือมา Yesterday I spent three thousand baht buying novels นะคะ คู่หูของ spent อีกตัวหนึ่งจำไว้เลยค่ะ คือคำว่า waste waste แปลว่าใช้เหมือนกันค่ะ แต่ใช้อย่างไม่คุ้มค่า เราเรียกว่าใช้แบบเปลืองประโยชน์ไป เช่น I waste my time talking to you. ฉันเปลืองเวลาไปคุยกับคุณทำไมไม่รู้เนี่ย ก็ค่อยๆเก็บ ค่อยๆจำไปนะคะ บ๊ายบาย